เอาละฮะอยู่กับผมนะครับนายพลรื้อแหลกวันนี้ เรามาเปลี่ยนไส้กรองดีเซลมิตซูไซโคนมิตซูสตาด้ากับ รถอีซูซุหมูยำประกอบ <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมมึงเอาไส้กรองมิตซูมาใส่ทำหาแล้ววะซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าช่างสมัยก่อนมันเอามาใส่ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เอาที่สังเกตได้คือว่าถ้าเป็น ของ อีซูซุ TFR อะไรพวกเนี้ย มันก็จะเป็นไส้กรองเหล็กอันเล็กอันหนึ่งแล้วก็ไส้กรองดักน้ำอันหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นแบบ 2 in 1 กรองฝุ่นแล้วก็กรองน้ำไปในตัวไอ้ที่มันทำก้นโบๆเนี่ยคือ ไว้แยกชั้นน้ำนะฮะ กรองอันละ260 บาทแท้มิตซูนะครับผม ให้ดู อันนี้ของ Isuzu D-Max ใช้ของ Toyota Vigo ก็เหมือนกันดู เห็นความแตกต่างไหม แม่งคนละเรื่องเลย อันเนี้ยเนื้อกรองเยอะกว่า260 บาทดูกรอง สุดเสื้อเหล็กเลยนะ ไม่ใช่ว่าแม่งใส่ไส้กรองมาน้อยไม่ใช่นะ สุดเสื้อเหล็กเลยนะฮะ ดังนั้นเนื้อกรองอันเนี้ยแม่งใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวค่อยไปถ่ายในรถโฟล์คลิฟต์ให้ดูว่าไส้กรอง TFR 150 บาทอ่ะมันก็อันประมาณเท่านี้แหละ แต่แค่ว่ามันมีเสื้อเหล็กปิดมาแค่นั้นเอง อันนั้นมัน ตัวกรองมันไม่สามารถดักน้ำได้ มันก็เลยต้องมี ไอ้ไส้กรอง แบบเสื้อพลาสติกอะ ไว้แยกดักน้ำไอ้ที่เห็นเป็นรอยเนี่ย คือเมื่อกี้ถ่ายคลิปไปแล้ว แล้วแม่งขันไม่ออกคือแบบโอ้ย กูไม่เข้าใจจริงๆเลยว่าทำไมช่างมึงจะขันแน่นกันทำหาอะไรวะกูไม่เข้าใจจริงๆเลย ขันไปเป็นพักๆเลยอ่ะ โอ้อันนี้ผมไม่อยากจะตัดต่อวิดีโอไงก็เลย ถ่ายคลิปใหม่ นี่ดูดิ ขันจนถลอกปอกเปิดอะแม่งกว่าจะออก นี่ใช้ตัวถอดไส้กรองนะครับ ถ้าไม่มีก็ใน TikTok อะไรแม่ง เห็นเอาสายพานหน้าเครื่องเนี่ยแล้วก็กับประแจ มาขัน แต่อันนี้ผมมีก็ใช้เนี่ยไป ขันเข้าหาตัวนะฮะถ้าใครงงทิศ ก็แกะครับผม บิดด้านซ้าย ตำแหน่งกองอยู่งี้เราก็คว่ำแล้วเราก็จับกอแกะดู ขันด้านไหนขันด้านนี้ นะฮะ ตอนใช้คือเอาไอ้บ่าเนี่ย ขันด้านไหนให้บ่านั้นอยู่ด้านทิศนั้นนะฮะถ้าเราจะขันด้านนี้ใช่ไหมให้บ่านี้กับโซ่อยู่ด้านนี้ เห็นเปล่าไม่รู้ นะฮะ กว่าจะออกโอ้ปวดกระบาลจริงๆ มีอะไรบ้างวะ ไม่เท่าไหร่ อันนี้นี่มันจะมีไอ้ตูดพลาสติกเนี่ยเอาออกดักน้ำตูดดักน้ำตูดเอ้ยระบายน้ำ ใช้ประแจ ดู อันนี้ก็เหมือนกันผมก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมมึงไม่ทำเป็นหกเหลี่ยมวะ จะทำเป็น10เหลี่ยมทำหาอะไรก็ไม่รู้ นะฮะ ไม่เข้าใจ ดูพอจะขันออก บี้เละเลย คือแบบ มึงจะแน่นอะไรนักหนาวะ อ้าว ทิศทางเดิมครับ เห็นเปล่าไม่รู้ อันนี้ผมใช้ขาตั้งกล้องนะฮะก็เลย ทำได้เท่าที่ทำ ประแจหนีบอย่างนี้ 15,000 กิโลกับน้ำมัน B10 เป็นส่วนใหญ่และตอนนี้ภาครัฐก็ให้กลับมาใช้ B7 เหมือนเดิม ดูกันที่ว่า <coughs> ข้างในเป็นไงบ้าง โอ้โหไส้กรองแม่งดำเลยเว้ย เห็นเปล่าไม่รู้ ดำนะฮะ ดำ แล้วก็น้ำดำๆอีก มีเศษน้ำนิดหน่อยแหละ โอลิงนะฮะ ขาดน้ำมันดีเซลอะไป มันแถมมาด้วยนะ วางบ่านี้ เบ๊ะเบ๊ะ พอดีบ่า เวรกรรมเอาอันเก่าก่อน พอมันไม่ตรงรุ่นเนี่ยปลั๊กอันนี้ก็ไม่ใช้ ให้ดูเศษน้ำก่อน พอเป็น 2 in 1 ไม่น่าจะมีน้ำมั้งเอ้ยหรือไอ้ของพวกนี้มันต้องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งอะเนาะ เอ้ยหรือน้ำมันมันต้องแยกชั้นกับน้ำวะมันต้องแยกชั้นตั้งแต่ทีแรกก็ดี ก็ไม่มีเท่าไหร่มั้ง อ๋อนี่ไงนี่ไงน้ำ อ่ะ อ๋อครับผม นี่ไงลูกลอยระดับน้ำ เฮ้ยใส่อย่างนี้ดีกว่า ไม่ค่อยได้ทำนะฮะ ก็ มึนๆงงๆบ้าง เราก็ใส่เข้าไป มันมีโอลิงอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปขันแน่นอะไรมากมายดูขันออกที พลาสติกแหว่งอีก นิดเดียวพอ พอแล้ว แล้วเราก็ เติมดีเซลเข้าไป กรอกเข้าไปแป๊บหนึ่ง กรอกเข้าไปนะฮะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งแยกน้ำมัน ก็บอกให้เอาดีเซลไปป้ายยางหน่อยนะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป ข้อดีของอย่างนี้ก็คือไม่ต้องมานั่งล้าง เสื้อกองดูดเศษนงเศษน้ำในหม้อกรองนะ เปลี่ยนใหม่หมดเท่ากับ reset 100% สะอาดหมดจดแน่นอน เช็คก่อนหามา ให้ดู นี่ เปลี่ยนทุก 20,000 ใช่ไหมข้ามไปก่อน ทาน้ำมันโซล่าเล็กน้อยที่ประเก็น ขันให้แน่นด้วยมือ 3/4 ของรอบก็คือยังไม่ถึง1รอบ นะ ขอพูดงี้ก่อนเนี่ยเขาให้ขันให้แน่นด้วยมือแต่ มือผมแขนผมดูกระตีดเดียวเองดังนั้นต้องใช้ปัจแจช่วยนิดนึง นะแต่สำหรับใครที่มือแข็งแรงเนี่ยใช้มือเปล่าๆเนี่ยแหละขัน แล้วที่เขาบอกว่าเปลี่ยน 20,000 โล ก็เปลี่ยนตามระยะก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนไว <coughs> เหตุผลที่ไม่ต้องเปลี่ยนไวเพราะว่าการที่คุณเปลี่ยนไส้กรองดีเซล บ่อยๆไวๆอ่ะข้อเสียมันคือ เนี่ยตอนแยกน้ำมันเนี่ยแหละ แยกแล้วสตาร์ทไม่ติดเนี่ย มันจะทำให้ปั๊มพัง แต่ถ้ามีปั๊มติ๊กก็อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็ใช้ปั๊มติ๊กเนี่ยเป็นตัวไล่ระบบน้ำมัน แต่รถส่วนใหญ่มันไม่มีปั๊มติ๊กในรถดีเซลนะ ดังนั้นเปลี่ยนบ่อยๆเปลี่ยนไวๆมันไม่ดีสตาร์ทเอ๊ะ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 เนี่ยอันนั้นอะ ลูกปั๊มมันก็จะตี มันก็จะทำให้เสื่อมไวนั่นเองยิ่ง common rail ยิ่งมึง รถสตาร์ทไม่ติดจะด้วยน้ำมันหมดก็ดีหรือเปลี่ยนไส้กรองบ่อยๆไวๆก็ดี ก็จะยิ่งทำให้ปั๊ม common rail หรือปั๊มสายพวกเนี้ยก็พังไวเหมือนกัน แต่ที่คุยกับช่างบอกว่า ถ้ารถเขามาเร็วน้ำมันหมดบ่อยๆเนี่ยปั๊มพัง หมด10 ครั้งเนี่ยพังแน่นอน ซึ่งปั๊มสายมันก็จะทนกว่าแต่ ก็ จะทำว่าจะพูดไงดีวะก็จะทำให้แรงดันน้ำมันมันตกอ่ะเพราะลูกปั๊มมันเป็นฝ้า ย้ำอีกทีนะถ้าใครมือแข็งแรงไม่ต้องใช้ไอตัวขันกอง ขันอีกทีนะ แต่นี้มือผม แรงไม่มี กูลื่นน้ำมันแล้วเว้ย โอเคพอแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่ช่างไม่ได้บอกหรือใครไม่ได้บอก การที่เนี่ยที่ผมไม่ได้เปลี่ยน ไส้กรองมานำเสนอท่านผู้ชมก็เพราะว่าไอตัวรัดวงแหวนอะแม่ง ที่มันเป็นรัดแหวนอะตรงเสื้อพลาสติกอะ โอ้โหตอนขันเข้านี่แม่งเป็นพักๆเลยอะแม่งลำบากจริง คือผมทำอะ ผมไม่ยกไส้กรองออกเหมือนช่างตามใน YouTube ใน Facebook นะเพราะว่าถ้า เอาไส้ไอ้หม้อกรองออกอ่ะคุณจะต้องถอดสายออก ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ ไอ้ที่คุณไปทำตามช่างในเน็ตผมพูดด้วยประสบการณ์ของผม การที่คุณไปถอดสายยางบ่อยๆมันจะทำให้สายยาง มันรัดไม่แน่น มันทำให้ลมมันเข้าอ่ะไอ้สายยางก็มีเข็มขัดรัดมีกิ๊บรัด นู่นนั่น กูเจอจนเข็ดแล้วเนี่ย แม่งอย่างเงี้ยอ่ะ มันก็แข็งไงให้ตัวได้แต่มันก็แข็งแล้วเนี่ยเพราะมันโดนความร้อนไง พอคุณใส่เข้าไปปุ๊บรัดปุ๊บ แล้วคุณแยกน้ำมันจนมันสตาร์ทติดอ่ะแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะสตาร์ทแล้วทำไมเสียงเครื่องแม่งนิ่มเป็น แปลกๆอ่ะก็คือลมมันเข้าในระบบลมมันเข้าจากสายยางนั่นเอง มันก็จะทำให้รถคุณอ่ะเสียกำลังบางทีถ้า ลมมันเข้าเยอะๆ มันก็จะทำให้รถสตาร์ทไม่ติดหรือสตาร์ทติดลากยาวแล้วไอ้การที่ลากยาวนั่นหมายความว่า ลูกปั๊ม ของระบบดีเซลก็จะโดนสีไปมากเท่านั้นนั่นแหละนะที่ผมเข้าใจก็อย่างที่ช่างเขาบอกว่ารถสตาร์ทไม่ติดน้ำมันหมดหรือเนี่ยไล่ลมระบบดีเซลเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ลูกปั๊มมันเสื่อมดังนั้นมึงไปรีบเปลี่ยนบ่อยๆแล้วก็นั่งถอดสายเข้าถอดสายออกถอดสายเข้าถอดสายออกมันก็จะยิ่งทำให้ลูกปั๊มน่าจะเสื่อมไวทั้งๆที่ คุณเปลี่ยนไส้กรองแล้วทำให้ระบบสะอาดก็จริงแต่กลับกลายว่าทำให้เครื่องยนต์ ทำให้ปั๊มของคุณเกิดความเสียหายนั่นเอง เดี๋ยวประแจเบอร์10ไล่ลมกัน นะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วยิ่งเปลี่ยนบ่อยๆปั๊มแยกก็พังอีก นี่น็อตไล่ลมอยู่นี่ เนี่ยกูแบบ กูไม่เข้าใจจริงๆว่ามันจะขันแน่นทำหาเลยวะ ดูปัจแจแหวนก็ใส่ไม่ได้อีกโอ้ย สุดท้ายกูก็ต้องมาตัดคลิปอีกแล้วเนี่ย นี่ใช้ลูกบล็อกเบอร์ 10นะฮะ ถ้าขันไม่ออกอย่าไปฝืนนะเดี๋ยวหัวน็อตแม่งเละแล้วพอเละแล้วลูกบล็อกแม่งยัดไม่เข้า โอ้โห คือไม่ได้ acting นะคือแบบกูระเบื่อหน่ายจริงๆเลยว่าเอ้ยมึงจะไปขันอะไรแน่นกันนักหนาวะ ไม่งั้นน็อตแม่งก็เสียน็อตแม่งก็หลุดอะให้ดูอะไรก็ได้อะเบอร์ 10เดือยแม่งกระตุ๋ยเดียวแล้วแบบโอ้ แล้วถ้าแน่นมากๆขาดคาอีก ให้ดู กระตีดเดียว ไม่ต้องขันออกนะขันแค่นิดเดียวอะ อย่างเงี้ยมันปุ๊บแล้วเราก็ขันออกแค่เนี้ย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก็ได้ มันจะปิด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 ออกมาเนี่ย แล้วเนี่ยคุณเปลี่ยนไส้กรองบ่อยๆ แล้วถ้าโชคร้ายปั๊มแยกแม่งพังนะ มันก็จะไม่มีฟุตปิดฟุตปิดอะไรออกมาเลยอะ เรียบร้อย คุณก็ต้องไปซื้อ เนี่ยไอตัวฐานแยกเนี่ยใหม่ เติมน้ำมันไม่เต็มกองนะก็ 80% แล้วอะกลัวว่าตอนยัดใส่ เกียวเนี่ยกลัวไม่มันจะหก เอ้ยนานยังวะ เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดมันต้องมีน้ำมันพ่นออกมาดิวะหมายถึงว่าพอมันเต็มแล้วมันก็จะไหลออกมาเลยอะ จะไปเสี่ยงสตาร์ทดูวะเนี่ย ลองสตาร์ทดูดิ ต้องขันก่อนนะ ก่อนที่จะไปสตาร์ทรถอะ ตอนสตาร์ทก็เร่งเครื่องช่วยมันหน่อยนิดนึง อะไรวะพูดตรงๆเมื่อก่อนที่เห็นน่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ถ้าไล่แยกน้ำมันไปเรื่อยๆอ่ะมันจะมีน้ำมันอ่ะไหลออกมา กรณีว่าเราแยกจนเต็มระบบอ่ะน้ำมันจะล้นออกมาเลยอันนี้แม่งแห้งเหือดก็งงอ่ะ ไม่เข้าใจ นะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะฮะ ดูไว้นะครับอย่าไปขันแน่นอะไรมากมาย เละเทะหมด ทำไงได้ครับประเทศชาติน้ำมันผสมน้ำมันปาล์ม ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อันนี้ 30,000 โล ข้างบนก็ขาวบ้าง ดำบ้าง ลืมให้ดูเลยถึงว่านึก มันติดอะไรอยู่ไอ้ดูไส้กรอง TFR อันนี้กล้องมันไอ้มือถือมันติดขาตั้งกล้องอยู่นะก็เลยเบี้ยวๆบุนๆ ไส้กรอง TFR ดู เห็นป่ะ ใช่เอ้ยราคาอีซูซุ ไส้กรองถูกเอ้ยอะไรถูกอะไรถูกก็ดูดิ มิตซูอะไรแพง ไม่เปรียบเทียบขนาดคุณก็จะบอกว่าเอ้ยอีซูซุอะไรถูกก็ดูกองแม่งกระตุ๋ยเดียว ให้ดูเห็นป่ะ นะ เล็กมาก150 บาท อันนี้ก็จะใหญ่กว่า นะฮะ แล้วพอมันมีกองดักน้ำแยกต่างหากคุณก็ต้องไปถอด ไอ้เสื้อกองดักน้ำออก ไอ้ตรงนั้นลมก็จะเข้าอีกถ้าประกอบไม่ดีหรือ พลาสติกมันเริ่มเสื่อมเริ่มแตกลายงานนู่นนี่นั่น ก็จะทำให้ อากาศเข้า ผมมองว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนว่าลดขั้นตอนไง ลูกเดียวจบไม่ต้องไปทำอะไร2ลูกไง รถ6ล้อ10ล้อเงี้ยแม่งมีหม้อกรอง2ลูก3ลูกเนี่ย การเก็บรายละเอียดมันก็จะเยอะมากตามก็เท่านั้นเองนะฮะ ความเสี่ยงในการที่รถจะสตาร์ทไม่ติดก็จะมากขึ้น แล้วถ้าคุณไม่มีตู้ชาร์จไฟ คุณสตาร์ทไม่ติดก็นับ1สตาร์ทไม่ติด2 3 4 5คุณก็เริ่มหลอนแล้วเอ้ยแม่งแบตจะหมดแล้ว ดังนั้น ก็ นำเสนอผ่านมุมมองของผมผ่านประสบการณ์ของผมแล้วกันว่าการเปลี่ยนไส้กรองไวๆก็ไม่ดีแต่ก็ มันก็เหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกแหละแล้วจะให้ทำไงวะน้ำมันแม่งผสมน้ำมันปาล์มก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนายพลรื้อแหลกคมครับ